ความเคยชิน เหมือนคนที่คุ้นกับสิ่งที่ไม่ควรจะคุ้นเลย หลังจากเปิดประตูรั้วที่ส่งเสียงเอียดอาดน่าขนลุก พวกเธอเดินเข้าบ้านช้าๆ จูนสังเกตว่าภายในบ้านค่อนข้างสะอาดผิดจากภายนอกที่ดูทรุดโทรม เฟอร์นิเจอร์ยังคงอยู่ครบ เหมือนเจ้าของเพิ่งออกไปเพียงไม่กี่วัน ไม่ใช่บ้านร้างอย่างที่เธอคาดไว้ หนูทำความสะอาดเองค่ะ ตั้งแต่วันที่เข้ามาอยู่ แพรวพูดขึ้นเมื่อเห็นจูนสังเกตสิ่งของรอบตัว เสียงพื้นไม้ดังเอียดทุกย่างก้าว ขณะที่พวกเธอเดินผ่านโถงกลางไปยังห้องนั่งเล่น ภายในห้องมีเพียงโซฟาสีซีด โต๊ะไม้เล็กๆ และตู้โชว์เก่าๆ จูนเงยหน้ามองผนัง ก่อนจะหยุดที่ภาพถ่ายครอบครัวภาพหนึ่งที่แขวนอยู่ มันเป็นภาพขาวดำเก่าๆ มีชายหญิงวัยกลางคนยืนอยู่ข้างหญิงสาวอายุราว 20 ต้นๆ ทุกคนยิ้มจางๆ มองกล้อง สิ่งที่ทำให้จูนขนลุกคือหญิงสาวในภาพคือแพรว แพรวเธอเคยอยู่ที่นี่มาก่อนหรือเปล่า จูนถามเสียงเรียบ แต่ในใจเริ่มสั่นคลอน แพรวยืนนิ่งนานก่อนจะตอบ ไม่ค่ะ หนูไม่เคยเห็นภาพนี้มาก่อนเลย จูน